ความประทับใจก็คือ อุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นางก็เป็นคนเดิม อันนี้คือความประทับใจ คือความประทับใจนะ
ฟ้าหน้าเงาหมดเลย คือแต่งหน้าเงาแต่ลูก สวยสวยสวย เต้นไหลเหงื่อเปียกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะเมื่อวานนี้รายการแมวล่าก็มาในธีมมนต์รักลูกทุ่งเนาะค่ะพี่น้องแต่ละคนนี่ก็แต่งตัวมาเต็มที่เลยค่ะพี่น้องบ่มีผู้ใดน้อยหน้าซึ่งกันและกันเลยเนาะค่ะเบิ่งแล้วก็สวยงามค่ะพี่น้องโดยเฉพาะอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะแล้วก็น้องเดียน้องฟ้าใสค่ะพี่น้องแต่งตัวมาเป็นตาฮักค่ะค่ะเป็นทีมเป็นเซตสาวน้อยเลยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็เป็นตาฮักนี่ล่ะค่ะพี่น้องศิลปินเนาะค่ะบ่ว่าอยู่วงหนึ่งวงสองก็เป็นพี่น้องกันคือเก่าค่ะพี่น้อง แล้วก็รายการเมื่อวานนี่เนาะค่ะม่วนค่ะขนาดสร้างความม่วนซื่นให้กับพ่อๆแม่ๆ FC อย่างขนาดเลยเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะพระเอกเนาะค่ะพระเอกฮอดดี้กับบ่าวเอกรัตนบุรีค่ะพี่น้อง คู่นี้จับคู่กันยามใดนี่ฮาตลอดเลยเนาะค่ะพี่น้องบ่มีมุกแปลกเลยค่ะฮาตลอดแต่มันม่วนมาตั้งแต่บุญอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์แล้วก็แตกสวดสวดบันเทิงศิลป์มาพุ่นล่ะเนาะค่ะสองคนนี้จับคู่กัน แล้วเมื่อวานนี้บ่าวเอกรัตนบุรีเพิ่นก็เว้าเรื่อยเนาะค่ะพี่น้องว่าข่อยแสดงบ่ฮาเฮ็ดบ่ฮาย้านได้ไปอยู่วงสองเอ๊ะมันจะมีอิหยังแปลกๆอยู่เด้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นคือเว้าคำนี้ดูแท้หรือความเด่นชัดของเพิ่นเด่นชัดออกมาว่าเพิ่นมาในความตลกนี่มุกตลกเพิ่นนี่เฮฮาหลายกว่าอย่างอื่นบ่คะเพิ่นคือจะเว้าแบบนี้ค่ะพี่น้องว่าเพิ่นเล่นบ่ตลกเพิ่นย้านเพิ่นได้ไปอยู่วงสองค่ะพี่น้องแฮ่งเว้าก็แฮ่งขำไปเนาะค่ะถึงเว้าเล่นเว้าอีหลีก็ม่วนค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะเขาว่าคนมีความสามารถเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วมื้อคืนนี้ก็ได้เห็นความฮักความผูกพันกันระหว่างพี่ๆน้องๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งทั้งสองอันนี้ก็คือตามว่าเป็นพ่อแม่เดียวกันล่ะเนาะค่ะพี่น้องอยู่ในชายค่ายเดียวกัน เพียงแต่วงใหญ่กับวงพี่กับวงน้องเนาะค่ะพี่น้องวงใหญ่ก็วงน้อยลงมานิดนึงนะคะ ค่ะพี่แต่ว่าส่วนศิลปินก็คืออยู่ภายใต้พ่อแม่เดียวกันเนาะค่ะพี่น้องก็สร้างความฮักความผูกพันซึ่งกันและกันคือเก่าค่ะพี่น้อง คือหมู่บ้านนี่เนาะค่ะ เวลาอีหลาจะชวนกันเต้นเลยค่ะ พี่น้องในธีมสาวมนต์รักลูกทุ่งเพิ่นนี่เนาะค่ะ ของระหว่างอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วกันน้องเดียแล้วกันน้องฟ้าใสนี่ค่ะพี่น้องก็เป็นตาฮักเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาจะเต้นอีหลาก็ชวนหมู่เต้นนำแล้วก็เมื่อวานนี่ก็มีพี่ออมแอมเนาะค่ะอยู่ในธีมเดียวกัน แล้วก็ดอกไม้ใหญ่ของนางเอกปอมแปมเนาะค่ะสามสามสามสาวสี่สาวห้าสาวนี่ค่ะเพิ่นมาเต้นเป็นตาฮักดีเวลาอีหลาเต้นอีหลาก็ชวนพี่เดียชวนน้องฟ้าใสเต้นนำกันเนาะค่ะแม้กระทั่งเวลามาถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปกับพ่อๆแม่ๆหรือร้องเพลงจั่งซี้นะคะอีหล่าก็จะร้องเพลงคู่กับน้องเดีย ซึ่งก็บ่ได้แบ่งแยกเลยว่าอันนี้วงหนึ่งวงสองอีหล่าก็ให้ความรักความผูกพันของพี่ๆน้องๆค่ะพี่น้องของพี่ๆน้องๆที่อยู่ในชายคาเดียวกัน เป็นตาฮักค่ะเมื่อวานนี้เบิ่งไปนำแล้วก็ปลื้มไปนำค่ะพี่น้องปลื้มไปนำน้ำตาก็สิไหลไปนำอีหล่าดูแลทุกๆคนเลยเนาะค่ะที่อยู่ใกล้ชิดอีหล่าค่ะพี่น้องเป็นตาฮักค่ะนี่ล่ะค่ะน้ำใจของอีหล่าผู้ใดเห็นผู้ใดก็อดฮักบ่ได้เนาะค่ะ นางเอกสองคนเนาะค่ะก็คือน้องเดียน้องฟ้าใสที่มาร่วมในงานเนาะค่ะมาร่วมในรายการแมวล่าค่ะก็เป็นตาฮักค่ะนิสัยดีเนาะค่ะอ่อนน้อมทั้งสองคนเลยค่ะส่วนนางเอกป๋อมแปมลูกพ่อกานต์ชัยนี่ก็เฮฮาอยู่แล้วเนาะค่ะผู้นี้ก็ยกให้เพิ่นเลยค่ะพี่น้องเรื่องเฮฮานี่ก็คือเป็นลูกปั้นเนาะค่ะพี่น้องซ้ำมาเป็นลูกปั้นค่ะพี่น้องลูกปั้นของพ่อกานต์ชัยคนหนึ่งเลยเนาะค่ะลูกฮักค่ะพี่น้องค่ะอีหล่าป๋อมแปมนี่เนาะค่ะเพิ่นก็เดินตามรอยที่พ่อบอกพ่อสอนค่ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้หลายๆอย่างแม้กระทั่งการถ่ายคลิปนี่ค่ะก็ปังไปนำเพราะว่าเฮ็ดตามผู้ใหญ่บอกเนาะค่ะเฮ็ดตามพ่อบอกพ่อสอน ผู้ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นสอนแต่เฮ็ดตามเพิ่นมันก็ดีทั้งนั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะเห็นความฮักความผูกพันของศิลปินก็ดีใจปลื้มใจเนาะค่ะพี่น้องพวกเฮาเบิ่งพวกเฮาก็ม่วนไปนำเฮฮาไปนำแฮ่งเห็นอีหล่าดูแลเนาะค่ะดูแลพี่ๆน้องๆแฮ่งเป็นตาฮักไปหลายค่ะค่ะพี่น้องมื้อแลงนี้ค่ะสำหรับมื้อแลงนี่ก็เป็นวันปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพวกเฮาก็จะเห็นมาลัยเงินล้านค่ะพี่น้องมาลัยเงินล้านของอีหล่าอุ๋งอิ๋งซึ่งบ่แม่นเฉพาะพวกเฮา FC เนาะค่ะพี่ๆน้องๆในวงเองก็ท่าเบิ่งค่ะท่าเบิ่งมาลัยเงินล้าน ซึ่งมาลัยเงินล้านนี่ก็เป็นมาลัยที่พ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องพ่อกานต์ชัยไลฟ์สดให้ลูกสาวเนาะค่ะพ่อกานต์ชัยบอกว่าอีหล่ามาขอให้พ่อกานต์ชัยไลฟ์ให้เพราะว่าอีหล่าบอกว่าอีหล่ายังบ่มีมาลัยปิดฤดูกาลเลยเนาะค่ะพ่อกานต์ชัยก็บอกว่าใจอ่อนเลยค่ะ หลังจากที่ตอนแรกว่าจะบ่ไลฟ์ค่ะพี่น้องพอลูกสาวมาเว้าส่ำนั้นก็ใจอ่อนเลยค่ะ ไปเปิดบัญชีแล้วก็ไลฟ์สดให้ลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องแล้วพ่อๆแม่ๆ FC พลังเงียบนี่ก็ท่าอยู่แล้วค่ะท่าอยู่แล้วว่าพ่อกานต์ชัยนี่จะไลฟ์สดมื้อใดค่ะพี่น้องพ่อกานต์ชัยไลฟ์สด FC พลังเงียบก็แสดงพลังทันทีเลยมื้อแลงนี่พวกเฮาก็ท่าเบิ่งเนาะค่ะท่าเบิ่งมาลัยเงินล้านช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้มาถามความในใจค่ะพี่น้องถามความในใจพ่อกานต์ชัยว่าพ่อกานต์ชัยรู้สึกจั่งใดกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้เนาะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความในใจของพ่อกานต์ชัยที่เว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งว่าเป็นหยังพ่อกานต์ชัยคือฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันค่ะ
มีความรู้สึกยังไงอยู่กับลูกสาวเนี่ย2 ปีแล้วนี่พ่อมีสิ่งอะไรอยากบอกลูก หรือประทับใจอะไรในตัวลูกสาว
ก็ความประทับใจ
อันนี้เราแบบไม่อวยเลยเอา
ไม่อวยเลยนะเพราะความประทับใจก็คืออุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นางก็เป็นคนเดิมอันนี้คือความประทับใจ คือความประทับใจนะแล้วก็ทำไมต้องอยู่กับอุ๋งอิ๋งมันเป็นความผูกพันมากกว่าตั้งแต่นางเข้ามาที่แรกอะ รู้สึกได้เลยว่ารีบตนนาง ยิ่งมาเจอมืออย่างเงี้ยอุ้ย นางจะไม่อยากโดนอ่ะเพื่อนว่าเหรอหน้าเวทีนางจะอยู่ยังไงนะสงสารเด้สงสารนางมาคู่กับใครนะคนนั้นอ่ะ ผมยาวๆหน่อยอะไรมันชื่ออะไรนะ แนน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 ใช่ไหม ที่คู่กับอุ๋งอิงที่มาคู่กันนะแหม
จำไม่ได้แล้ว
แนนนี่หรืออะไรนี่แหละนางคู่กันก็เลยว่าอุ้ยข้าเจ้าก็งามแต่ลูกสาวคือบ่งามแต่ <laughs> ก็เลยสงสารก็ มาไลฟ์สดไลฟ์สดปุ๊บปุ๊บปุ๊บตั้งแต่วันนั้นเข้ามายาวเลย สุดยอดมาก
อืม
ความ อันดับแรกก็คือรีบตน
อืม
แล้วก็สงสารสงสารสงสารนางนะ นางก็บอกงาม
อืม
มันสิไหนมาไล่น้ำมูบอเนาะจริงเนี่ยความรู้สึกจากใจมันแรกแรกเลยไหม โอ้ย สวยก็ไม่สวยเท่าไหร่ประมาณเนี้ยแบบว่าเมื่อกับมาจังสีก็เลยสงสารแต่ที่ไหนได้มัน กลายเป็นเทวดามาเกิด
เนี่ยค่ะพ่อกานต์ชัยก็บอกว่าพ่อกานต์ชัยฮักอีหล่าเนาะค่ะพี่น้องฮักอีหล่าเพราะว่าลิโตนนะคะพี่น้องลิโตนพ่ออยู่ๆไปเนาะค่ะพ่อๆแม่ๆ FC เห็นพ่อๆแม่ๆ FC ก็ฮักนำนะคะพี่น้องฮักนำแล้วก็ จนเฮ็ดให้พวกเฮาฮู้เนาะค่ะแล้วก็พ่อกานต์ชัยก็ฮู้ว่าอีหล่านี่คือเทวดาน้อยมาเกิดค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะความฮักความผูกพันของพ่อเนาะค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ว่าไลฟ์สดปิดวงหรือเปิดวงเนาะค่ะพี่น้องหรือเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลหรือวันเกิดของอีหล่าพ่อกานต์ชัยบ่ว่าจะอยู่วงหนึ่งหรือวงสองเพิ่นก็จะไลฟ์ให้ลูกสาวตลอดเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะความฮักของพ่อเนาะค่ะพี่น้องความฮักของพ่อย้อนอีหล่าเป็นตาฮักซื่อๆใสๆของเพิ่นนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดให้ทุกคนเห็นทุกคนก็ฮักค่ะ ค่ะพี่น้องแล้วก็มื้อแลงนี่เนาะค่ะเป็นมื้อปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอเปิดฤดูกาลใหม่ศิลปินหลายๆคนจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็จะได้ไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกณัฐสุรศักดิ์ค่ะพี่น้องพระเอกณัฐสุรศักดิ์เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ในเพจของเพิ่นคือกันค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์บอกว่ามื้อนี้เดินทางมาจนถึงวันสุดท้ายของปิดฤดูกาลบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าต่อไปก็จะไปเจริญเติบโตในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ายกับการออกจากบ้านเพื่อไปทำหน้าที่ให้กับครอบครัวเพื่อความอยู่รอดและความมั่นคงค่ะพี่น้องค่ะเพื่อความอยู่รอดแล้วก็เพื่อความมั่นคงของครอบครัวเนาะค่ะพระเอกณัฐสุรศักดิ์เพิ่นก็ได้ออกมาขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ค่ะขอบคุณพี่ๆน้องๆในวงที่ได้ให้ความรักความเมตตาที่ได้ support กันมาเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าฤดูกาลหน้าหนึ่งในที่ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือพระเอกณัฐสุรศักดิ์ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดเป็น FC เพิ่นก็ตามไปเนาะค่ะพี่น้องทั้งพระเอกฟัดศิวดลค่ะแล้วก็หลายๆคนที่จะได้ไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะสำหรับมื้อแลงนี่เนาะค่ะก็เป็น มื้อปิดฤดูกาลผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอยู่ที่สนาม กีฬากลางของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะอยู่หน้างานเนาะค่ะส่วนผู้ใดบ่สามารถที่ไปได้ก็เข้ากลุ่มปิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ